รายงานสภาพอากาศสดๆเวลา 15:32 นาทีนะครับ พายุโนรู จากจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 29 นะครับ หลังจากที่ตกผ่านมา 24 ชั่วโมงนะตั้งแต่วันที่ 28 เช้าจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับฝนเพิ่งจะหยุดตก ฟ้าก็เริ่มจะอะไร ฟ้าก็จะเริ่มเปิดแล้วนะครับ แหมบุรีรัมย์นะครับผมอยู่บุรีรัมย์นะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับโอ้ค่อยยังชั่วหน่อย นะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ ไอ้หลงไอ้หลงโอ้โหจอดจนตากฝนจนรถเปื่อยไปหมดแล้วครับ นะชุ่มฉ่ำทั้งวันทั้งคืนนะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย แดดเริ่มมาแล้วครับนี่ เริ่มเห็นแดดละ นะ ภาคอื่นเป็นยังไงบ้างครับสู้ๆกันนะครับ บุรีรัมย์น้ำไม่ท่วมนะครับ แค่ฝนตกเยอะเฉยๆบ้านผมไม่ท่วมครับโชคดีไปครับผม ลองกับรถเล็กไปแล้ว2คันถือว่าใช้งานได้ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง กับตัวที่เป็นรถบรรทุกหน่อยดิ รถบรรทุกนี่โคตรเปลืองเลยนะบอกไปก่อนเพราะว่าแก้มยางมันเยอะเห็นไหม ลองกันฉีด ลมแรงเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว ยางใหญ่ดีแก้มยางใหญ่ๆนี่เปลืองที่หายเดี๋ยวฉีดแล้วเช็ดเอาดีกว่านะครับ นะเพราะถ้าไม่งั้นแล้วก็โอ้เท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะ พอได้อยู่มั้งนี่เดี๋ยวเราดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ ร้อยโอ้โห เปลืองมากนะ ยางรถบรรทุกนี่เปลืองสุดๆนะต้องไปหาอะไรที่มันประหยัดเป็นน่าจะเป็นน้ำยาแบบเป็นน้ำเหนียวๆกว่านี้เนาะ โอ้นี่ฉีดไปฟึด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 นะ ก็ออกมาก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้นะ เดี๋ยวไปดูไอ้2คันที่ผมฉีดไว้แต่เมื่อวานนะครับว่าเป็นยังไงเทียบกันไง ซูกิจิมมี่เมื่อวานนี้ที่ฉีดไว้ ดำสวยเลยเนาะเห็นไหม นะ นี่รถตู้ลุงนี่ ฉีดแล้วก็ยังคงดำสวยงามดีนะ กันชนก็ฉีดไว้เมื่อวานนี้ก็ยังสวย นะโอเคเลยอะ ไอ้หลงสายชิวยกหัวทำอะไรถ้ายกหัวแบบนี้แสดงว่ามีเรื่อง ไปดูกัน คือผมต่อวัดบูธนะครับจากเทอร์โบมาแล้วเห็นไหม ใส่3ทางนะฝั่งนั้นนี่ออกจากเทอร์โบเนาะฝั่งนั้นนี่ไปหา wastegate ต่อมาเสร็จปุ๊บไปใส่วัด boost ที่หัวเก๋งปรากฏ วัด boost มันไม่ขึ้นเว้ยเร่ง กดคันเร่งครับบี้กระบันกด ทั้งอัดทั้งเร่งทั้งอู้เครื่องดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด boost ก็ไม่ขึ้นเว้ยขึ้นแค่ 3 4 5 PSI แค่นั้นเองนะครับแต่ต้องกดคันเร่งจนสุดก็เลยทีนี้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่ละ ก็เลยเดี๋ยวจะถอดท่ออินเตอร์ไปละนี่ถอดท่ออินเตอร์ อยู่นี่นะเห็นไหม ท่ออินเตอร์นะออกจากเทอร์โบมาปั๊บโค้งมาเข้าตรงนี้ท่ออินเตอร์ ก็เลยถอดท่อนนี้ไปจะเอาไปเจาะนะครับ ท่ออินเตอร์มันอยู่นี่ นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีมันลมมันออกจากตัวหลังโข่งเทอร์โบหน้าเทอร์โบมันอาจจะออกได้ไม่ดีนะผมก็เลยเดี๋ยวผมจะเอาท่ออินเตอร์ไปเจาะ เสร็จปุ๊บตับเกลียวนะใส่เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปทำที่โรงกลึงวันนี้วันอาทิตย์ปิดนะพอเจาะใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเอากาวอะไรทาไม่ให้มันรั่วเสร็จแล้วก็เอาสายนะครับเกจวัด boost มาเสียบเข้าตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันขึ้นหรือมันไม่ขึ้นนะครับถ้าใส่ตรงท่ออินเตอร์แล้วมันยังไม่ขึ้น นั่นแปลว่าเทอร์โบมีปัญหาครับ จากที่ดูพอใส่วัด boost เสร็จปุ๊บมันไม่ขึ้นนะ โดยปกติถ้าเร่งสุดปั๊บไอตัวกระป๋อง wastegate มันต้องขยับเนาะแต่นี่ไม่ขยับไม่อะไรเลยแสดงว่ามันทำ boost หรือว่ามันทำลมไม่ได้ อันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้ถอดเทอร์โบดูแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าถ้าเราเจาะเปลี่ยนตำแหน่งที่เป็น ตำแหน่งที่ วัด boost อะนะมาเป็นตรงท่ออินเตอร์แล้วมันจะขึ้นไหมแล้วขึ้นมันขึ้นแค่ไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจาะแล้วมันไม่ขึ้นใส่หลังเทอร์โบก็ไม่ขึ้น step ต่อไปคือเปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนะครับว่า เป็นอย่างไรไปแล้วครับไอ้หลงสายชิววู้ฮู้